สรุปอัปเดต Vestria Chronicles Patch 1.1.22 สิ่งใหม่ๆ อัปเดตมาเพียบเลยครับ สวัสดีทักทายทุกๆคน และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมออโตในวันนี้เราจะมาเมาส์มอย patch ใหม่ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาของ Vestria Chronicles กันครับ 1 ตู้กาชาใหม่ระดับ Ancient ครับ เป็นตัวสีแดง เราจะได้พบกับ 2 ตัวละครใหม่ นั่นก็คือ Awake Leora กับจีนครับ ตู้นี้เลยที่ผมชี้ให้เพื่อนๆดูเลยครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากๆ ไม่ควรพลาดตู้นี้ มาดูความสามารถตัวละครตัวแรกกันก่อนครับริโอล่าจัง เธอจะมาในตำแหน่ง tank support สนับสนุนทีม โดยที่จุดเด่น skill ของเธอให้ดูท่าไม้ตายก่อนเลยฮะทำ damage AOE แบบกว้าง และทำ debuff ใส่เป้าหมาย ลดพลังโจมตีลดพลังป้องกัน นอกจากนั้นยังสามารถทำให้มอนติดน็อกดาวน์หรือทำให้ศัตรูติดน็อกดาวน์ได้อีก และมาดูที่ skill active กันครับสำหรับ A1 จะทำ damage แล้วลด def ทำน็อกดาวน์ใส่ฝ่ายตรงข้ามครับและ A2 สร้าง damage AOE รวมถึงมีการลด ATK ใส่เป้าหมายด้วย จากนั้นเขาจะสร้าง barrier และยั่วยุฝ่ายตรงข้าม ต่อมามาดู skill passive กันครับ เมื่อโจมตีติด cri จะเพิ่ม def ให้กับตัวเองทำให้ตัวเองถึกขึ้น นอกจากนั้นจะมีการสร้าง barrier แถมยังสามารถป้องกันเอฟเฟกต์สถานะไร้ความสามารถได้อีก และยังครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้น skill passive อีกหนึ่ง skill ครับสามารถ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ เพื่อนที่อยู่ในแถวเดียวกัน แล้วก็อยู่แถวหลังตัวเขาครับ โอ้โห ความสามารถหลากหลายขนาดนี้ เป็นตัวละครระดับคุณภาพชีวิตเลยฮะ ตัวเนี้ยทำให้ ID คุณเล่นสบายขึ้นเยอะมากๆ ไม่ว่าจะลงโหมด PVE ในการผ่านด่านในการลงเนื้อเรื่อง ในการเจอ dungeon ต่างๆ หรือใน PVP ก็ด้วย เป็นตัวละครที่ all content ในณปัจจุบันนี้เลยครับ ซึ่งถ้าใครมีเพชรผมเชียร์ให้คุณสุ่มหาตัวนี้สุดๆเลย และเรามาดูตัวละครตัวใหม่อีกหนึ่งตัวครับ จีนร่าง Awake เชดโคตรเท่เลย ตัวละครสายโจมตีที่เน้นทำ damage โดยที่จุดเด่นจะอยู่ที่ skill ของเขาครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ท่าไม้ตาย เขาจะมีความสามารถในการล้วงฝ่ายตรงข้าม เป็นตัวที่ล้วงแนวหลังได้ดีมากๆ จีนเขาจะโฟกัสไปที่ตัว support ที่อยู่ไกลที่สุดก่อนครับ จากนั้นเขาจะปลด buff ลบล้าง buff ทั้งหมดของเป้าหมายออก และทำ damage อย่างรุนแรง รวมถึงยังมีความสามารถในการตัด heal ตัด buff ในช่วงระยะเวลานั้นด้วย แถมยังมี stun อีกต่างหาก skill สุดเทพแบบนี้โหมด PVP โคตรเทพโคตรโหดเลย ถ้าคู่ต่อสู้เราที่เรากำลังเจออยู่แนวหลังของเขาพังยับเยินก่อนเราจะเล่นสบายขึ้นเยอะเลยครับทำให้เรามีโอกาสในการชนะ PVP ได้เยอะมากยิ่งขึ้นได้สูงขึ้น ทีนี้เรามาดู skill active กันต่อครับ มาดูที่ A1 เลย เคลื่อนที่ไปข้างหน้าศัตรูและทำ damage รวมถึงจะมีการล้าง buff หนึ่งชนิดออกจากฝ่ายตรงข้ามด้วยครับ จากนั้นก็จะเคลื่อนที่ไปที่ข้างหลังแล้วก็ทำ damage แล้วก็ล้าง buff ออกเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการล้าง buff หนึ่งชนิดนะฮะ และมาดูต่อกันเลยที่ skill A2 ทำ damage ใส่ศัตรูที่กำลังโจมตี 5 ครั้ง จากนั้นก็จะทำการเพิ่ม mana ให้กับตัวเอง และมีโอกาสเพิ่มการทำ damage เพิ่มเติมด้วย ต่อกันที่ skill passive กันต่อเลยครับผม สามารถทำการ boost ATK และไม่โดนโจมตี 2 วินาทีได้ และนอกจากนั้นยังมีความสามารถในการ boost speed การโจมตีให้กับเพื่อนๆในทีมด้วยทำให้ทีมเราตีไวขึ้นครับ โดยภาพรวมตัวละครตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเชียร์ให้เปิดสุดๆเหมือนกันครับ ยิ่งใครเป็นสาย PVP ตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะ ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งอัปเดตสำคัญ ระบบการปลุกพลังหรือการทำ awake ตัวละครนั่นเอง ซึ่งในระบบนี้จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น รวมถึงได้ค่าพลัง CP เพิ่มขึ้นอีกด้วยครับแล้วจะมีเงื่อนไขทั้งหมดตามนี้นี่เลย เลื่อนลงมาครับ เลื่อนขั้นให้ถึงระดับ 6 ดาว คุณต้องทำการ up level ตัวละครให้พร้อมให้เรียบร้อยก่อนครับ จากนั้นทำการเสริมพลังให้ถึงบวก 12 จะใช้เศษตัวละครตัวเอง หรือเศษตัวละครอื่นๆ ที่ตรงตามเงื่อนไขมาเสริมพลังก็ได้ และหลังจากนั้นเราจะใช้ไอเทมในการปลุกพลังตัวละครครับ ตามนี้เลย ก็คือมีหิน awake 30 ชิ้นนะครับ แล้วก็มี soul stone นะครับ ประกอบไปด้วย golden crystal รวมถึงใช้เงินอีก 1 ล้านครับ โดยที่การจะใช้หิน awake อะเพื่อนๆต้องสร้างเอานะครับไอตรง stone fragment อ่ะมันก็จะได้จากการที่เพื่อนๆตีบอสหรือไม่ว่าจะมีในร้านค้าและก็ร้านค้ากิจกรรมครับ ส่วนการหา soul stone ก็ได้จากการย่อยฮีโร่และมีในร้านค้าอีกเช่นกันครับ ทีนี้ถ้าเราจะหา Golden Crystal สามารถสร้างได้จากการรวมคริสตัลชนิดอื่นๆครับตามภาพนี้เลย และถ้าเกิดเรามีเงินถึงแล้วเราก็ลุย awake ตัวละครครับ โดยที่วิธีการปลุกพลังตัวละคร ปกติอ่ะมันจะเป็นปุ่มเสริมพลังใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มันจะกลายเป็นปุ่มปลุกพลัง พอเราทำการปลุกพลังแล้วเราก็จะเห็นเป็นหน้าการ awake ตัวละครแบบนี้ครับ แล้วพอเราทำการ awake เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มตัวเองกลายเป็นระดับสีแดงระดับ Ancient โอ้โห อลังการมากๆครับ พอเราอัปเกรดตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วเอฟเฟกต์ตัวละครก็จะเปลี่ยนไปด้วย จะมีรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูทรงพลังและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น รวมถึงการต่อสู้ก็จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยครับ ถ้าเงื่อนไขทุกอย่างคุณพร้อมหมดแล้ว อย่าลืมทำการ awake ตัวละครอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ มันคือหนึ่งในปัจจัยความเก่งใน ID ของคุณเลยอะทีนี้เรามาดูกิจกรรมที่สำคัญต่างๆ ใน patch นี้กันบ้างครับ มีการเพิ่มอัตราการได้รับอุปกรณ์ต่างๆ นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจที่ไม่ควรพลาดเหมือนกันครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์มาทำช็อกโกแลตด้วยกันเถอะ กิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆนั้นมาหา costume ให้กับตัวละครกันครับ จะมีเป็นทางฝั่งซ้ายเลโอรานางฟ้าแห่งความรัก และก็ฝั่งขวาเอโกมินช็อกแสนหวาน นี่เดี๋ยวผมกดไปดูที่กิจกรรมครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้เป็น costume coin มาทำการหมุนกงล้ออันนี้ได้ รางวัลต่างๆก็จะมีตามนี้ครับ เป็น skin ตัวละคร หรือว่าเป็น costume ตัวละครนั่นแหละ เพื่อนๆสามารถที่ดู preview ได้ด้วย นี่เป็นไงเลโอราจังโหยชุดอย่างสวยเลยครับผม หรืออีกหนึ่งตัวละครนี่เราก็สามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้เลยครับ ชอบตัวไหนอยากได้ตัวไหนก็ลุยหมุนกงล้อนี้เลย และอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญครับ เปิดกล่องช็อกโกแลตของเรโอราสะสมช็อกโกแลตสูตรพิเศษ เป็นการเอาของขวัญวาเลนไทน์ไปแลกกับร้านค้า นี่เดี๋ยวผมกดให้ดูครับ ซึ่งเราจะใช้ไอ้ตรงนี้ฮะไอเทม special ช็อกโกแลตมันจะได้จากการที่เราเล่นโหมดผจญภัย ลง dungeon ต่างๆ ตีบอส หรือทำกิจกรรมต่างๆในเกมครับ มันจะมีการสะสมสะสมมาเรื่อยๆ พอเพื่อนๆสะสมถึงยอดที่กำหนดแล้วสามารถที่จะเอามาแลกของสำคัญต่างๆ ในหน้านี้ได้หมดเลยครับ ตามจำนวนที่เพื่อนๆมีนะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยมันคืออันนี้นี่นี่เพื่อนๆครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เห็นอะไรไหม สามารถแลกไอเทมเพื่ออัญเชิญตัวละครระดับ Ancient หรือระดับสีแดงได้ครับ มันจะทำให้เพื่อนๆมีตัวละครใน ID เยอะขึ้น กิจกรรมนี้ต้องทำใช้คำว่าต้องทำเลย และรางวัลต่างๆที่ได้คุ้มค่ามากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของต่างๆเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆลองดูนะ คุณอยากได้อะไรคุณสามารถเลือกสิ่งนั้นได้เลย แต่ผมอยากให้โฟกัสไอ้ตรงนี้ก่อนครับ เพื่อที่เอาไปอัญเชิญตัวละครระดับสีแดง Ancient นะครับ ย้ำดอกจัน100 ล้านดวงห้ามพลาดห้ามพลาด และนอกจากนั้นในเกมก็มีการเพิ่มสินค้าต่างๆ เข้ามาในเกมด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสนใจอะไรตรงไหนก็สามารถที่จะไปเลือกกดดูได้เลยครับ เรียกได้ว่าในกิจกรรมช่วงวันวาเลนไทน์นี้ ผู้เล่นมีแต่ได้กับได้ อย่าลืมมาทำกิจกรรมต่างๆ ภายในเกมกันด้วยนะครับ และนี่คือการสรุปข้อมูลทั้งหมดใน patch นี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคน ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมไว้ได้เลยฮะ ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย